เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม bleachsoulz นั่นเองนะ เป็นเกมที่ได้เรียกว่า ใหม่ไหมอะไม่รู้สินะมันขึ้นมาบน feed ผมแล้วปรากฏว่าผมเนี่ยเป็นแฟนเกม Bleach พอสมควร ซึ่งเกมเนี้ยผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนก็เลยลองเข้ามาดู ปรากฏว่ามันน่าสนใจครับผม เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้จะเป็นการแนะนำ map นะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักหากคุณกำลังมองหารหัสใหม่ในราคาถูก ร้านดีซีช็อปมีรหัส map Blox Fruits เช่นไก่ตันผลโมจิตื่นผลจิ้งจอก ผลเสือเผ่า V4 ครบทุกเผ่า และรหัส map All Star เช่นรหัสตัว 7 ดาว รหัสเทพเงาชาย 7 ดาว และมีบริการฟาร์มทุกอย่างในเกม กด game pass กดผลปีศาจ map ต่างๆ รวมไปถึงเติม Robux rate สุดคุ้ม ใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเคเมื่อเราเข้ามาในตัวเกมนะครับ อย่างแรกเลยนะคุณจะต้อง spin ตระกูลนะครับ หลังจากได้ตระกูลปุ๊บคุณจะกลายเป็นคนปกติเลยหลังจากนั้นอ๋อโหเอ้ยนะ ไม่เคยจะสงบ เลยสักเกม เอามาดิ มันเป็นมวย โอ้ยมึงใครเนี่ยฮะ มาดิมาดิมา มาดิมาดิมาดิกูก็เป็นมวยมาดิเอาดิเจอ perfect block ไปดิ นี่ไงเข้ามาก็โดนทุบอะเลือดส้มมาไหนน้อง เลือดส้มมานะ ไหวเปล่า ไหวหรือโอ้ย เฮ้ยมึงอย่าบล็อกก่อนดิ โอ้โอ้โดนโดนโอ้ย มาดิ มาดิมาดิ แล้วจึงเข้ามา โอ้โหโอ้โห มาดิมาดิ แดงนะเอ้ยเอ้ยใครอะใครอะอุ้ยโอ้โห เซโร่เลือดกูแดงเลย ชิบหายแล้วแพ้แน่ โดนลุมโดนลุมเอ้ยมึงอย่ายุ่งได้ไหมเนี่ยมันเรื่องของวัยรุ่นทะเลาะกันเฮ้ย อะไร เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยแกงเกอร์กูแกง ใครวะ what อยู่ดีมึงก็เข้ามาตัดบทสนทนาดื้อๆเลย นี่ไงแต่กูเปิดเนี่ยแต่ไปแล้วกูได้ก่อนเปล่า อุ้ย ไม่อยากแพ้มาดิ มาดิมาวัดเชิงแล้วไอ้น้องมาดิ ไอ้เฮียนี่รู้เยอะ โอ้ย แม่งเหลือเลือดนิดเดียว อ่ะมาเรื่องของเราต่อนะครับก็หลังจากเกิดมาเป็นมนุษย์นะ วิ่งไปให้รถชนก่อนนะครับคุณต้องวิ่งไว้ให้รถชนเกมนี้มันมีระบบรถด้วยนะแต่น่าจะ เอาไว้สำหรับโดนชนอย่างเดียวนี่แหละนะครับพอวิ่งไปให้รถชนปุ๊บเนี่ยเราจะกลายเป็นวิญญาณหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะได้เลือกฝ่ายว่าคุณจะเล่นเป็นยมทูตหรือว่าคุณจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อรันคานะครับผมเลือกที่จะเป็นฝั่งฮอลโลนะครับ นี่มันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นครับให้มาคุยกับไอเซนหลังจากนั้นเราจะกลายเป็นมันจะบอกว่าให้เราเนี่ยกดดึงไอ้จุกหน้าอกออกเว้ย หลังจากนั้นคุณก็จะได้ร่างนี้มานะครับ ดังนั้นเราต้องมารับ quest กับมันโอเค quest มันบอกว่าอะไร เป็นแนวรับ quest เหรอเฮ้ยเจ๋งนะ มีเรื่อง rank ด้วย อ๋อฮะ Defeat Five Hollow to show me you เป็น quest บอกให้ฆ่า Hollow 5ตัวนะครับ โอเคแต่ผมขอหา Hollow แป๊บ โอเคผมมาที่กากันต้าเรียบร้อยแล้ว อุ้ยแต่ในกากันต้าทำสวยว่ะเหมือนในเมะมากฮะ เฮ้ยทำดีนะทำดีครับ กากันต้าทำออกมาดีมาก โอเค แต่เราต้องหา ไอ้นี่ตัวใหญ่กว่ามันน่าจะเป็นร่างถัดไปของเราหรือเปล่า หรือไม่เกี่ยวหรือมันแค่ผอม เฮ้ยเพื่อนขอฆ่าหน่อยดิ อ้าวมาเลย มา ชิบหายละ มีเสียงตอนสู้ด้วยบันเทิงแล้วกู โอเค quest เสร็จแล้วต่อไปกลับไปหาไอเซตก็เปิดกากันต้ากลับปะ In combat อยู่ แล้วดูยังไงว่ามันจะออกจาก in combat ปะเนี่ย รอสักแป๊บ โอเค โอเค แล้วก็วิ่งไปหาไอเซนส่ง quest มีระบบกลางวันกลางคืนด้วยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ชอบนะ map ที่มีระบบกลางวันกลางคืนผมว่ามัน โอเคนะ ส่วนตัวผมชอบ นะครับ <laughs> เมนอนน่ารักอะ่ะ ดูซิ มาแล้ว โอเค ต่อไปเวล10เหมือนว่าการวิวัฒนาการของเราอ่ะ มันจะ จาก quest นะ ผมรู้สึกว่ามันแบบว่าให้รับ quest จากไอเซนเป็นแบบ wave ไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นร่างคนเองหรือเปล่านะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องดูไปก่อน เวล10กูจะเวล10จากไหนวะ โอเค เราต้องกลับกากันต้าแน่ๆเลย
A few moments later.
ไอ้นี่น่าจะคน ยาวอ่ะเฮ้ย โอ้โห แขนแม่งยาวกว่าไอ้เหี้ยโกงไอ้สัส เอ้ย มึงแขนยาวไอ้ขี้โกง อ้าว อย่างนี้แปลว่าเอานะนี่ โอ้โห ข้อแตก สถานการณ์แย่มาก โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ชีวิตกูมันยากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอา โอ้โห หายเลยสัตว์ ต้องอัพคีโดแล้วละ ไม่มี skill โอ้ มันเล่นยากเกิน เอาไว้คลิปหน้าได้ไหมเนี่ย แม่งเอ้ย อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาต่อให้คลิปหน้านะ ถ้าเกิดทุกคนชอบแล้วกันนะครับ ก็รวมๆนะ skill ก็ค่อนข้างโอเค ระบบ PVP อันนี้ยังไม่แน่ใจ ตัวเกมระบบค่อนข้าง smooth ไม่ lag เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคลิปนี้มันเกิน 20 ไลค์ผมทำต่อเลย นะครับ โอเคไหมสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลย ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NUTNGa กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เล่นยากโคตร